แอนนี่เผยความอดทนของน้องฑีฆายุรอแม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง สำหรับแอนนี่บรูคคุณแม่คนสวยของลูกชายน้องฑีฆายุ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยและสตรองมากๆเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าแอนนี่นั้น เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่น้องฑีฆายุเกิด ที่ผ่านมาแอนนี่ต้องทำงานอย่างหนัก แถมไม่เคยเกี่ยงงานเลยเพื่อให้ได้เงินมาดูแลลูกชาย ที่สำคัญนั้นตอนนี้น้องฑีฆายุเองก็ไม่เคยทำให้แอนนี่ต้องผิดหวัง หรือว่าเสียใจเลย อีกทั้งยังช่วยแม่ทำงาน ช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่ตนเองจะสามารถทำได้ ที่สำคัญยังมีมารยาท มีความอดทน นิสัยน่ารักเรียนเก่ง ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากๆเลยด้วยค่ะ อย่างล่าสุดแอนนี่ได้เผยถึงความอดทนของลูกชาย และความใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยเป็นโมเมนต์ที่น้องฑีฆายุตามแอนนี่ไปทำงาน แต่ว่ามีสอบพอกลับมาบ้านก็ขอให้แม่นั่งเป็นเพื่อนก่อน เพราะว่าตนเองจะอ่านหนังสือ โดยแอนนี่ระบุว่าแม่อย่าเพิ่งขึ้นไปอาบน้ำได้ไหมครับ รอผมอ่านหนังสือเสร็จก่อน ได้สิทีคาได้เลย สิบสอง ชั่วโมงที่ต้องตามแม่ไปทำงาน ในวันที่ต้องอ่านหนังสือสอบ ลูกของแม่อดทนมากๆไม่ร้องขออะไรเลย ไม่งอแงแม้แต่นิดเดียว สิบสอง ชั่วโมง ที่ต้องนั่งรอเฉยๆ ขอบคุณนะที ขอบคุณจริงๆ เพราะงานมันหายากเราเลยต้องคว้าทุกโอกาสที่มี แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันว่าวันหลังเอาหนังสือไปอ่านระหว่างรอแม่นะครับ ซึ่งแอนนี่ก็เข้ามาตอบกลับว่าเอาไปครับ แต่สภาพแวดล้อมคนเยอะไม่น่าอ่าน เกรงว่าจะไม่มีสมาธิ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมกันรัวๆเลยล่ะค่ะ